ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ Boss pornpipat นะครับผม วันนี้ผมมีแผนนะครับ จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวเมืองน่านนะครับผม เดี๋ยว เราไปดูดีกว่าครับว่าเมืองน่านเนี่ยมันมีอะไรน่าเที่ยวบ้างนะครับ แล้วก็มีที่ไหนบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวดีกว่าครับผม ไป ตอนนี้นะครับขอ แวะเติมน้ำมันรถก่อนนะครับ เนื่องจากว่าทุกการทางต้องมีน้ำมันรถนะครับผม ไปพักเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ถึงที่จังหวัดแพร่แล้วนะครับผม นะครับเพื่อ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดินทางกันต่อดีกว่าผม ไปเจอกันที่น่านดีกว่า เดี๋ยวเจอที่ไหนเขาอัปเดตไปเรื่อยนะครับ โอเค นะครับ ตอนนี้ ถึง ไร่สตรอเบอรี่นะ เรามาถึงนี่ก็ต้องกินสตรอเบอรี่นะครับ เดี๋ยวสอบถามราคานะครับราคาเท่าไหร่ อันนี้ราคาเท่าไหร่มาครับเนี่ย
อันนี้ร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อร้อยแปดสิบนะครับ
อันนี้ร้อยยี่สิบนี่ร้อยหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวอันนี้กล่องนึงครับผม
จะเอาถุงมาลูก อันเดียวเอาอันเดียวลูก เป็นถุงเลยนะไม่ทำถุง
ครับร้อยยี่สิบนะครับ
ค่ะ
ครับผม อ้าว
ไม่
ตอนนี้ก็ไร่สตรอเบอรี่นะครับ ซื้อมาแล้วนะครับร้อยยี่สิบบาท มีตั้งแต่หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ แล้วก็ร้อยแปดสิบนะครับ ก็ซื้อมากล่องหนึ่งขอเก็บไว้รถก่อน <laughs> เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ไร่สตรอเบอรี่นะครับ ถึงที่นี่ทีก็ต้องกินสตรอเบอรี่หน่อยนะครับ ไป ชมไร่สตรอเบอรี่กันเลยครับผม บรรยากาศดีมากครับเมืองสลับเมืองน่านนะครับผม ก็เป็นไร่สตรอเบอรี่ที่ ก็ใหญ่มากนะครับ แวะจุดพักรถพอดีนะครับเข้าห้องน้ำห้องน้ำนะครับแล้วก็ก็เลยขึ้นมาดูไร่สตรอเบอรี่นะครับ ถ้าใครก็ชอบที่นี่ก็แวะมาได้นะครับ สำหรับไร่สตรอเบอรี่ ไปเก็บบรรยากาศกันดีกว่า นะครับตอนนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูนะครับสตรอเบอรี่นะครับที่ ใหญ่สุดในจังหวัดน่านนะครับที่เขาเขียนป้ายข้างหน้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนสตรอเบอรี่ที่แบบ โอ้น่าชวนรับประทานเหลือเกิน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปชมที่ใหม่กันดีกว่าครับผมตอนนี้ ก็ไร่สตรอเบอรี่ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ ไปเดี๋ยวเรา หลังจากที่ไปไล่สตรอเบอรี่มานะครับตอนนี้ก็ จะลองชิมดูว่า อร่อยขนาดไหนนะครับ
ว้าว อืม
อือหือ
สุดยอดแล้ว
เปรี้ยวหวานนะครับ อร่อยนะครับผม
คุณต้องมาแล้ว
ไป
คุณต้องมาแล้ว
คุณต้องมาแล้วครับเนี่ย ไปเดี๋ยว เที่ยวกันต่อครับผม ตอนนี้ก็เดินทางสักระยะหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็จะไปที่วัดพระธาตุเขาน้อยนะครับผมที่จังหวัดน่านนะครับ โอ้ยังไม่เห็นสภาพเลยว่าจะเป็นยังไงตอนนี้จะรอชมพร้อมท่านผู้ชมนี่นะครับว่า ถึงวัดแล้วมันจะ น่าเที่ยวไหมครับผม เดี๋ยวผมจะพาเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผมไป พร้อมแล้วเราไปกันดีกว่าผม ตอนนี้นะครับผมก็ถึงแล้วนะครับ วัดพระธาตุเขาน้อยนะครับผมผมจะพาทุกคนเดินขึ้นบันไดนะครับโอ้โหสูงมากเลยครับไป นี่ครับยังสูงเลยครับ ไป เดินขึ้นบันไดกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เดินมาได้ครึ่งทางแล้วครับ รู้สึกว่าเหนื่อยมากๆ <laughs> เกี่ยวกับบันไดไม่รู้กี่ร้อยกี่พันขั้นนะ แต่เพื่อท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชม ไปให้สุดครับผม ไปครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นมาสักพักแล้วครับผม ก็นั่งพักเหนื่อยก่อน ขาอ่อนแล้วครับ แต่ว่าบันไดสูงมากเลยครับผมแต่ว่า ขึ้นมาคุ้มนะครับเห็นวิวด้านล่างหมดเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปกันต่อครับผม บายครับไปดูต่อครับ ตอนนี้ขึ้นมาถึงแล้วนะครับผมบันไดทั้งหมดสามร้อยสามขั้นนะครับ ว้าว สูงมากครับชันด้วย ไปดูบรรยากาศรอบๆเลยครับ วันนี้ได้พอได้ขึ้นมานะครับก็เห็น ด้านล่างนะครับวิวเมืองน่านนะครับก็คือ กว้างมากนะครับผมก็คือสูงมากนะครับแล้วก็เห็นวิวด้านล่างหมดเลยนะครับผม เอ่อถ้าใครมาเที่ยวน่านก็ลอง แวะมาเที่ยวได้นะครับวัดพระธาตุเขาน้อยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปเลยครับผม พระธาตุเขาน้อยวัดพระธาตุเขาน้อยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คง ต้องกลับไปพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวต้องอ่านดูก่อนถ้าอาจจะเจอที่ไหนน่าแวะอาจจะแวะนะครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดไม่มีที่ไหนน่าแวะก็อาจจะกลับที่พักนะครับผม ไป เดี๋ยว ขอจบคลิปพระธาตุเขาน้อยแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผม ทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย